สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 ครับรายการ IT ที่จะแนะนำเทคนิคด้าน IT ที่จะช่วยในการใช้งานในชีวิตประจำวันได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับวันนี้ผมก๊อฟ IT Man ครับ
ครับผมเอก M105 นะครับ
วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำในส่วนของเทคนิคนะครับให้ทั้งท่านผู้ชมและพี่เอกนะครับสำหรับคนที่ใช้งาน
ครับ
Google Chrome เนี่ยนะครับกับวิธีตั้งค่าเส้นทางลัดนะครับเขาเรียกว่าทางลัดบน
อืม
Google Chrome บนคอมพิวเตอร์ครับ
อ๋อแบบใน Google Map นะที่แบบว่ารับไปนู่นไปนี่
ไม่ใช่ครับก็คือเวลาเรากด
ไม่ใช่
Google Chrome เนี่ยนะครับแล้วกด
ครับ
Google ปุ๊บเนี่ยมันจะมีหน้าหลักเข้ามาหน้าหลักเนี่ยก็จะมีไอคอนเล็กๆตรงกลางเนี่ย
อืม อ๋อ อ๋อ
เวลากดเข้าไปปุ๊บก็คือเข้าไปที่เว็บที่เราชอบใช้งานอย่างเช่นเฮียก็อาจจะเป็น
เออ
Pornhub หรืออะไรเงี้ย
เออใช่ใช่ใช่เอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
<laughs> กดเข้าไปแบบว่าเป็นเขาเรียกเป็น shortcut ง่ายๆที่เราสามารถเข้าไปเว็บไซต์อย่างของผมมันก็จะเป็นส่วนของ
<laughs> ครับ
YouTube ของเรา Catch5 เวลากดปุ๊บก็จะเข้าหน้า
อ่า
YouTube เลยอย่างเงี้ย
อ๋อหรือไม่ก็ Facebook หรือไม่ก็อะไรที่เราอยากจะตั้งใช่ไหมเออก็ดีเนาะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวว่าการตั้งค่าตรงนี้ทำยังไง
โอเค
เนี่ยนะครับ shortcut ที่เขาเรียกเป็นทางลัดตอนนี้เขาเรียกว่าทางลัดเนี่ยกดลงไปเนี่ยก็จะเป็นว่าแก้ไขทางลัดเห็นไหม
อืม อืม
ก็คือพอเรากดปุ๊บก็จะเข้าไปหน้าในส่วนของตัวเว็บไซต์ที่เราตั้งค่าไว้
โอ
พอ้เรากดมาหน้าใหม่ก็จะมีเนี้ยขึ้นมาเห็นไหมนะครับอาจจะเป็นเมื่อกี้พี่เบกก็คือ
อืม
Facebook Gmail
อ่า
อย่างเงี้ยนะครับแต่ในกรณีที่เราต้องการสร้างเพิ่มแล้วกดเพิ่มทางลัด
อืม
กดเข้าไปก็คือเราอาจจะใส่เป็นชื่อในตัวของเว็บที่เราต้องการอย่าง Catch5 ใช่ไหมครับ
อืม อ่า ครับ
แล้วก็อาจจะเป็น URL Link ที่เราใช้งานอาจจะกดไปที่ตรงนี้พี่ก๊อฟขออนุญาตตรงนี้นะครับ
อืม ครับ
บล็อกของเรา
อ่าแล้ว copy
แล้วก็มาวาง
อ๋อ
เสร็จสิ้นแล้วก็จะเป็น shortcut icon แบบนี้
ฮะ
นี่ก็คือสร้างเส้นทางลัดแล้ว
ง่าย
ง่ายๆแบบนี้เลยแล้วก็กดปุ๊บก็จะเข้ามาที่หน้า
ๆอืมบล็อก
เว็บไซต์ที่เรา
ครับผม
ตั้งค่าไว้
อืม
พอเวลาเรากดบวกปุ๊บมันก็จะมีหน้าตรงนี้ขึ้นมาเป็นทางลัดให้เราเลยง่ายๆแบบนี้
เฮ้ย work ว่ะแล้วมันสามารถทำได้แบบไอ้นี่หลายๆอันก็ได้ใช่ไหม
ได้หลายอันก็ได้เพียงแต่บางคนอาจจะชอบและอาจจะไม่ชอบ
โอ้ ใช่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 เพราะว่าคนที่ไม่ชอบอาจจะรู้ว่ามันรกอืม
สามารถนำออกได้ไหมอันดับแรกก็คือกดตรงจุด3จุดตรงนี้
ครับผม
แล้วก็นำออกได้
อ๋อโอเคโอเค
เส้นทางลัดออกได้หรือไม่ต้องการให้มันโชว์เลยทำยังไงกดตรงนี้ครับขออนุญาตย่อสักนิดนึงพอดีชุดของเราอาจจะไป
อ๋อ อ่าโอเค
ตรงนี้นะกดตรงนี้เขาเรียกว่าปรับแต่งโคม
อ๋อ
กดเข้าไปครับพอกดเข้ามานะครับก็จะพบว่ามันจะมี3หัวข้อ
ครับ
ก็คือทางลัดเนี่ย
อืม
เลือกได้ว่าจะเปิดหรือไม่เปิดถ้าเราจะไม่ต้องการเปิดก็คือซ่อนทางลัด
อ๋อ อ๋อ
เสร็จสิ้นก็จะไม่มีแล้วเวลาเรากดใหม่ก็จะไม่มีขึ้นมาปรากฏแล้ว
โอ้เอาจริงๆนะถ้ามีทางลัดเนี่ยดูค่อนข้างจะสะดวกกว่านะ
ถ้าเราต้องการมีกดเปิดนะครับ
ใช่ อ่า
เนี่ยครับเปิดก็จะมีในส่วนของทางลัดให้
อ่า
นะครับตรงนี้ก็คือเลือกได้ว่าต้องการเปิดหรือไม่เปิดแล้วก็เพิ่มได้นี่ก็คือการตั้งค่าที่เราควรรู้สำหรับคนที่ใช้งาน
ครับผม ครับ
Google Chrome นะ
เออ work work work
มันเป็นประโยชน์เพราะว่าถ้าเกิดใครที่ใช้งานเว็บไซต์ที่ใช้งานเป็นในชีวิตประจำวันบ่อยๆเนี่ย
อืม
ก็สร้างไว้นะครับ
ครับ
ใครที่ยังไม่เคยลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ
ครับ นี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับ ที่เราเอามาฝากกันในวันนี้
หากชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับและอยากสนับสนุนพวกเรานะครับสามารถกดผ่าน Super Thanks ได้ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานในการพัฒนาคลิปต่อไปนะครับและไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ